อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สาธุสาธุสาธุ เจริญพรญาติโยม สาธุชน ที่ กำลังฟัง ธรรมะยามเช้าในวันนี้ ก่อนอื่นก็ แบ่งบุญให้เนาะ เช้านี้ก็มา ไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุติปิปันโนพุทธังสนังคัจฉามิ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็ต่อด้วยบทสวดปฏิจจสมุปบาท เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ ประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ อุทิศบุญกุศล อันนี้ก็ได้ทำกุศลส่วนนี้ก็ แบ่งให้ญาติโยมทุกท่านนะ ได้รับทราบแล้วก็อนุโมทนาร่วมกัน การได้บุญมันมีหลายวิธีนะโยมนะ ให้ทานรักษาศีลนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง เราทำเอง ในขณะเดียวกันหันบุคคลอื่นหรือว่าเห็นบุคคลอื่น ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะถ้าใจเราน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับเขา เราก็จะได้บุญส่วนนั้นด้วยเขาเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ บุญที่สำเร็จโดยการอนุโมในส่วนอนุโมทนาส่วนบุญที่คนอื่นเขาทำแล้ว อย่างอาจารย์นี่ที่บอกให้ญาติโยมเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิทานใหม่ บุญที่สำเร็จโดยการให้ส่วนบุญ การให้ส่วนบุญนี้ก็บอก บอกว่าไปทำบุญอะไรมา นั่นนี่ก็เพื่อเปิดโอกาส ให้คนที่ได้รับทราบยินดีด้วยบางทีเราไม่ได้ทำเอง แต่ว่าเห็นครูบาอาจารย์ทำเห็นคนอื่นทำเนี่ย เราก็สาธุอนุโมทนาด้วย คำว่าสาธุ ที่เรา ใช้กันบ่อยๆ ใน เฟซบุ๊ก ก็ดีใน ไลน์ ก็ดีนั่นแหละ นั่นก็คือไม่ใช่สักแต่ว่ากดไม่ใช่สักแต่ว่าพูด ให้เราสังเกตดูจิตของตัวเองเมื่อเราสาธุแล้วเนี่ยใจเรายินดี ใจเรามีความสุขไหม อุปมาง่ายๆเนี่ย เหมือนลูกเราหลานเรานะ สอบได้รางวัลที่หนึ่ง สอบได้คะแนนดี หรือว่ามีใครมาชมลูกเรา ชมหลานเราหรือว่าชมตัวเองจิตเรายินดียังไง ก็จะต้องมีความรู้สึกอย่างนั้นด้วย ถ้าไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นก็หมายความว่าเราพูดไปตาม ตามภาษานิยมเขา แต่ว่าใจไม่น้อมไปจริงๆฉะนั้นใจของเรานี่ต้องน้อมไปจริงๆนะจนกระทั่งเกิดความรู้สึกในจิตเลยว่ามันพองขึ้นมา มันชุ่มขึ้นมา แล้วก็มีปิติยินดีในความดีที่คนอื่นเขาทำตัวนี้มันจะป้องกันตัวหนึ่งนะกิเลสตัวหนึ่งก็คือความอิจฉา ความริษยา เพราะคนเรานี้จะยินดีกับคนดีที่คนอื่นเขาทำนั้นยาก ยากมากๆเลยนะฉะนั้นต้องฝึกตรงนี้ตั้งแต่ต้น นะเห็นใครนะทำความดีเนี่ยให้น้อมจิตไปเรื่อยๆไม่พูดก็จริงแต่ยินดี มองเห็นชื่นชมในใจนะพูดง่ายๆว่าเออ คนนี้นะทำประโยชน์นะ ทำประโยชน์ให้แก่ใครก่อนอาจารย์เนี่ยทำให้ใครก่อน ทำให้ตัวเองก่อน ว่าอาจารย์เอออาจารย์ทองมั่นท่านก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ท่านก็สร้างกุศลในการสวดมนต์ทำวัดภาวนาอยู่ เป็นความดีที่ครูบาอาจารย์ทำเราก็ดีใจ เพราะว่าต่อไปในอนาคตอาจารย์มรณภาพไปนี่ ก็บุญกุศลพวกนี้แหละก็จะติดตามไปอย่างเงี้ย เราก็ได้ก็ยินดีนะ ความดีอย่างอื่นก็เหมือนกันนะของคนอื่นก็เหมือนกันโยม ฉะนั้นคำว่าปัตตานุโมทนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการ อนุโมทนาส่วนบุญที่คนอื่นเขาทำฉะนั้นคนทุกคนมีทั้งความดีและก็ไม่ดีโยม ฉะนั้นให้มองแต่สิ่งที่ดีๆของเขา นักการเมืองก็เหมือนกัน เขาก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีแหละ บางทีเขาไม่ดีกับคนอื่นเขาอาจจะดีกับลูกกับหลาน กับพ่อกับแม่เขาก็ได้ ฉะนั้นต้องหาความดีเขาให้เจอ ความไม่ดีอย่าไปสนใจเขาเลยนะ เพราะคนในโลกนี้ไม่มีใครที่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ฉะนั้นเรายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยก็จะมีความไม่ดีอยู่ฉะนั้นหนึ่งต้องให้อภัย กับความไม่ดีที่คนอื่นเขาทำด้วยเจตนาก็ดีด้วยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี หรือว่าด้วยอำนาจของกิเลสก็ดี โลภะก็ดีโทสะก็ดีโมหะนั่นเนี่ย มันจะทำให้คนคนนั้นเปลี่ยนแปลงไป ไปโกงเขา ไปโลภของเขา ไปอะไรอะไปหลอกลวงเขาเนาะ ในในใน ในข่าวต่างๆเราจะเห็นนะ ฉะนั้นเราก็ ตรงนี้แหละมันจะเกิดกิเลสทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่มีโลภะการที่จะไปโกงเขายังก็ไม่มีหรอกไปโลภของเขาก็ไม่มีแม้แต่อยากได้ของเขามันก็ไม่มี ถ้าเราไม่มีโทสะนะความโกรธความโมโหความไม่พอใจความขัดเคืองต่างๆก็จะไม่มี ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย นั่งสมาธิ หนึ่งก็จะเป็นการชำระจิตของตัวเอง นะให้มีกำลังสองก็ให้เข้มแข็งต่ออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ประกอบด้วยสติที่รู้เท่าทันตอนนี้โลภะเกิดกับเราแล้วนะ ตอนนี้โทสะเกิดกับเราแล้วนะตอนนี้โมหะเกิดกับเราแล้วนะ โลภะเกิดครูบาอาจารย์ท่านสอนยังไงเนี่ยเราก็เอามาใช้นะ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติโยม บางทีรู้หมดแต่ไม่นำไปปฏิบัติระงับกิเลสไม่ได้ เมื่อระงับกิเลสไม่ได้เราก็เป็นทุกข์เพราะกิเลสนั่นเอง นั่นก็ฝากให้ญาติโยมไว้นะ ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนะ ในเบื้องต้นนี้ก็ฝึกการอนุโมทนานะความดีที่คนอื่นเขาทำหาความดีให้เจอนะคนในบ้านของเราก็เหมือนกัน คนในครอบครัวคนในที่ทำงาน แม้แต่คนในในข่าวต่างๆนะเขาก็มีความดีของเขาอยู่ ไอ้ที่ไม่ดีนะอย่าไปสนใจเขานะถ้าสนใจมากเราก็จะไปเกลียดเขาอีก รักก็ไม่ดีเกลียดก็ไม่ดีอันนี้เราเราดูเรานึกถึงความดีของเขานะเพื่อจะให้ใจเราเนี่ย เป็นกุศล ถ้าใจเป็นกุศลมันก็จะอนุโมทนาบุญที่เขาทำได้ง่ายขึ้น บางทีเขาเห็นทำความดีในไลน์ใน เฟซบุ๊ก เขาไลน์ส่งมาให้ บางทีจิตของเราไม่เป็นกุศลมันก็จะคิดนะว่าเขาอวด นะคิดว่าเขาทำเพื่อเอาหน้าอันนี้เป็นต้นต้องต้องต้องระวังในจิตของตัวเอง ต้องพยายามตามดูจิตให้มากๆจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยจิตเราคิดอะไร จิตเป็นกุศลหรืออกุศลถ้าเป็นกุศลนึกต่อคิดต่อได้ ถ้าเป็นอกุศลก็อย่าไปคิดต่อไปนึกต่อต้องตัดเลยนะกลับมาอยู่กับกุศลกลับมาอยู่กับปัจจุบัน นะการตัดมีหลายอย่างเนาะ หนึ่งก็ละทิ้งอารมณ์เดิมอย่างที่สองก็สร้างอารมณ์ใหม่ สร้างอารมณ์ใหม่ก็คือมาอยู่กับลมหายใจก็ดีมาอยู่กับอาการพองยุบก็ดี มาอยู่กับอาการเจ็บปวดเมื่อยชาก็ดี นี่แหละคือก็อยู่กับปัจจุบัน เพราะขณะที่เราอยู่กับปัจจุบันนะจิตมันก็ไปที่อื่นไม่ได้มันก็จะอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันหรือบางทีสวดมนต์ก็ได้ อิติปิโสเก้าจบก็ได้นะช่วงที่จิตของเรามีอกุศลนะ นี่ก็เป็นช่วยได้นะโยมนะ บางครั้งเราจิตเรายังไม่พอนึกยังไงก็นึกไม่ได้นะมันก็ยังคิดไม่ดีกับคนอื่นอยู่ นี่เราก็ลอง บทสวดมนต์ ท่องท่องยาวๆไม่ได้ก็นะโมนี่แหละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตขณะที่เราท่องเราต้องนึกถึงคำด้วยไง พอนึกถึงคำจิตมันก็อยู่กับคำบริกรรม นะมันก็ไม่เป็นปรุงแต่งอย่างอื่นละ ต่อไปความโกรธความอะไรความอยากได้ต่างๆมันก็ค่อยลดลงลดลงแล้วก็หายไป สวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันไม่มีจิตที่คิดอย่างนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่ง ดังนั้นต้องใช้หลายๆวิธีเพื่อปราบกิเลสของตัวเองนะ กิเลสของตัวเองอยู่ในใจมันก็ไม่ดีนะโยมนะ เพราะว่าจิต คิดเนี่ยมันจะทำให้เราพูด นะ คิดดีก็ทำให้พูดดีคิดไม่ดีก็ทำให้พูดไม่ดีคิดดีก็ทำให้ทำดีคิดดีก็ทำให้ทำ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 ดี อยู่ที่ความคิดของเรานะนะฉะนั้นต้องปรุงแต่งจิตให้มันดี ให้มันนึกแต่สิ่งที่เป็นกุศล นะใครทำอะไรก็มองเห็นความดีของเขาให้ดี อย่างน้อยเขาก็เป็นบทเรียนเนาะ บทเรียนให้เรารู้ว่า คนดีทำดีคนดีทำดีเป็นอย่างนี้คนชั่วทำชั่วก็เป็นอย่างนี้ ก็เหมือนตัวละครในหนังที่เราดูนั่นแหละนะแล้วผลสุดท้ายนะกัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว นี่เราก็เห็นอยู่ในสังคมทั่วไป แต่บางครั้ง อกุศลกรรม บางครั้งกุศลกรรมที่เขาทำนะมีกำลังอยู่นะอกุศลกรรมก็ให้ผลไม่ได้นะคือกุศลเขาคุมไว้ คนนั้นก็ยังดูเหมือนว่าเจริญรุ่งเรืองในสังคมนี้ แต่พอกรรมหมดบางทีตามไม่ทันในชาตินี้นะโยมนะ นะชาตินี้ไม่ให้ผลแต่ไปให้ผลในภพชาติต่อไปอีกอันนี้ก็มีนะ นะฉะนั้นเราอย่าไปประมาทนะคิดว่าไม่มีกรรมจริงๆนะถ้ามองเห็นกว้างๆมองเห็นใกล้ๆนี้อาจจะไม่มีแต่กรรมจริงๆมันมีอยู่ ข้ามภพข้ามชาติกรรมบางอย่างให้ผลในชาตินี้บางอย่างให้ผลในชาติต่อไป บางบางอย่างให้ผลในชาติต่อๆไปอีกถ้าเราศึกษา เรื่องราวในพุทธศาสนาพระสาวกต่างๆนั้นเราจะเห็นชัดเจน บางคนทำกรรมดีในชาตินี้แต่กรรมไม่ดีให้ผลก็เลยเหมือนกับว่าทำดีไม่ได้ดี แต่บางคนทำกรรมชั่วในโลกนี้ในชาตินี้แต่กรรมชั่วยังไม่ให้ผล ก็ได้เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วก็อย่าไปหลงประเด็น ต้องเชื่อพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะไม่มีใครรู้แต่ตัวของเขาเองก็จะรู้นะถ้าทำไม่ดี อะไรก็ตามที่เราได้มาด้วยความที่ไม่สุจริต มันก็ร้อนเป็นของร้อน เงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีแม้แต่คนที่เรารักก็เหมือนกัน ได้ใครมาสักคนหนึ่งได้ด้วยความ ด้วยความไม่สุจริต ไปหลอกเขามาก็ดีไปอะไรก็แล้วแต่ ได้มาก็เป็นของร้อน ฉะนั้นมีอะไรก็ตามนะถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของ การปล่อยวางมันก็จะไปยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นจึงจะบอกว่ามีอะไรก็ทุกข์เพราะนั้น มีทรัพย์ก็ทุกข์เพราะทรัพย์มีตำแหน่งก็ทุกข์เพราะตำแหน่ง มีร่างกายของเรานี่ก็ทุกข์เพราะร่างกาย ฉะนั้นมีอะไรก็ทุกข์เพราะนั้นทั้งหมดเลยนะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มีก็ อย่าไปเกิดถ้าเกิดมาอีกก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ มีอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นพระเราบวชมาเนี่ยมันไม่มีครอบครัว ไม่มีสามีไม่มีภรรยา ไม่มีหน้าที่การงานก็ไม่ได้ทุกข์กับเรื่องนั้นหรอก ถ้าจะทุกข์ก็ทุกข์กับเรื่องสิ่งต่างๆนอกเหนือจากนั้นแล้วแต่ว่าฐานะของแต่ละองค์เป็นยังไง แต่ถ้าเราอยู่กับการปฏิบัติธรรมความทุกข์มันจะน้อยนะรู้ให้เท่าทัน อยู่ในทุกข์แต่ว่าไม่เป็นทุกข์ เหมือนกับว่าอยู่ อยู่ใน ในที่ร้อนแต่เราไม่ร้อน เพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพราะเราเข้าใจนั่นเอง ฉะนั้นการจะเข้าใจได้ก็ต้องมาศึกษา มาปฏิบัติธรรมการศึกษาปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุด ในการที่จะละตรงนี้ได้ก็คือสติปัฏฐานสี่ มาตามแนวของสติปัฏฐานสี่เลยที่ไหนสอนก็แล้วแต่ นะสอนให้ถูกต้องนะสอนเพื่อลดเพื่อละเพื่อเลิก ทีนี้พอเราไปทำแล้ว เจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนเราก็มาดูว่า เราลดไหมเราละไหม เราเลิกไหม ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการยึดมั่นถือมั่นนะลดลงไปไหม หรือว่ามันยังอยู่เท่าเดิมถ้ายังอยู่เท่าเดิม ก็คงจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง สติปัฏฐานเป็นของยากพอสมควรนะไม่ใช่ง่ายๆจะต้องจะต้องศึกษาวิธีการจะต้องฝึกหัด ฝึกทำบ่อยๆมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยเหตุปัจจัยพร้อมเขาก็เกิดขึ้นเหตุปัจจัยหมดเขาก็หมด ฉะนั้นเป็นอย่างนี้ตลอดนะโยมนะสิ่งต่างๆในชีวิตของเราก็เหมือนกันพอเหตุปัจจัยมีพร้อมเราก็ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา เหตุปัจจัยหมดเขาก็เสื่อมไปหมดไป ไม่มีอะไรคงทนแม้แต่ตัวของเราก็เหมือนกัน ร่างกายของเราที่เกิดมานี้ก็เหมือนกัน ก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะเกิดใหม่ๆก็ตัวเล็กๆต่อมาก็โตขึ้นมาเกิดใหม่ๆบุญมีก็สุขภาพดี แต่พอแก่ตัวลงสุขภาพก็เสื่อมไป ฉะนั้นญาติโยมโทรมาหาถามว่าอาจารย์เป็นไงบ้างสบายดีไหม จะตอบว่าไงดีโยม จะตอบว่าสบายดีก็ขัดกับคำของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าไง นิจจคีลานังคนเรานี่ป่วยอยู่เป็นนิจ มีโรคประจำตัวอยู่เป็นนิจแต่ยังไม่แสดงอาการแค่นั้นเอง ฉะนั้นเราก็จะต้องบอกญาติโยมเป็นกลางๆว่า ว่าไงโยม พอทนได้ ก็พอทนได้นี่ก็หมายความว่ายังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ล้ม นะยังทำงานให้กับศาสนาได้อยู่นะ บางทีก็เอออาจารย์ยังพูดได้อยู่นะโยมนะ ก็ให้โยมตัดสินเอาเองว่าอาจารย์สบายหรือไม่สบายเนาะ แต่จริงๆไม่มีอะไรสบายหรอกมันทุกข์การบริหารขันธ์เนี่ยตื่นมาก็ต้องเอาไปล้างหน้าตื่นมาก็ต้องไปถ่ายไปขับถ่าย มีทุกข์อยู่ตลอด ถ้ามองทุกข์อย่างนี้แล้วมันไม่มีสุขหรอกนะ แต่ว่ามันพอทนไหว ทุกข์ที่พอทนไหว โดยใจของเราเนี่ย ไม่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 เป็นทุกข์มาก บริหารเป็นถ้าบริหารเป็นมันก็อยู่เป็นนะไม่สบายก็ไปหาหมอ ไม่สบายก็กินยานะ ก็อยู่ได้แต่ไม่เป็นทุกข์กับมันว่าทำไมต้องป่วยทำไมต้องไม่สบาย ไม่ทุกข์กับมัน ถ้าเราไม่ทุกข์กับมันมันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าเราทุกข์กับมันว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้คือคนไม่เข้าใจ ว่าชีวิตของเราเนี่ยอย่างที่บอกนั่นนะเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ มันไม่ทนหรอก แต่เมื่อไหร่มันจะมาแค่นั้นเองนะ มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเราก็ไม่คอยเราก็ไม่รอ แต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวที่จะแก่เตรียมตัวที่จะป่วยแล้วก็เตรียมตัวที่จะตาย ตายแล้วเอาอะไรไปได้บ้างล่ะนี่ต้องคิดด้วยนะ อาจารย์ก็พูดตรงนี้อยู่เสมอๆนะคนเราบางทีเพลินในการหาทรัพย์ที่จะเลี้ยงในจะอยู่ในโลกนี้เป็นห่วงโลกนี้ แต่โลกหน้าเราไม่ได้เตรียมไว้นะ ฉะนั้นต้องทำคู่กันไป ทรัพย์ในโลกนี้ก็ต้องหา ทรัพย์ในโลกหน้าอริยทรัพย์ก็ต้องเจริญต้องทำให้มากขึ้น ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่แหละสามอย่างใหญ่ๆแล้วก็ปลีกย่อยก็ แยกไปตามนั้นครูบาอาจารย์รูปอื่นท่านก็พูดไว้เยอะแล้วนะ แต่ว่าที่ศูนย์ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการ รักษาศีลกับการเจริญภาวนา อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ ตอนนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมสถานที่นะห้องหับเหลืออีกสิบกว่าวันละ ตอนรับพระภิกษุสงฆ์ที่จะมาจำพรรษากับหลวงพ่อ ก็มีจำนวนเยอะพอสมควรนะน่าจะเป็นยี่สิบกว่ามั้งหรือเปล่านะยี่สิบสามสิบ นะก็คงประมาณนั้นนะกับครูบาอาจารย์ด้วย ห้องก็ต้องไปล้างไปถู ไปเตรียมหมอนเตรียมอะไรไว้นะให้เรียบร้อย นะศูนย์ของเรานี้ก็ ต้องใช้คนนะโยมนะพระก็ไม่มี ถ้าเป็นวัดต่างๆเนี่ยส่วนมากก็พระช่วยกันทำช่วยกันจัด หรือว่าแม่ชีนี่แม่ชีก็ไม่มี ไม่มีใครอยู่ประจำ ก็เลยใช้คนงานคนงานก็ใช้เงินเนาะ เมื่อวานนี้ญาติโยมก็ทำบุญเนื่องในวันพระ เข้ากองทุน กองทุนปฏิบัติธรรมของศูนย์ตานังเลณังก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ ทำตามกำลังนะโยมนะ มีมากให้มากมีน้อยให้น้อย ยังไม่มีก็ยกมือขึ้นสิบนิ้วอนุโมทนาบุญด้วยกัน เนี่ยสะสมบุญไปเรื่อยๆในวันพระมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ ก็ หนึ่งก็สนับสนุน สถานที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ดำเนินกิจกรรมต่อไปได้ อย่างที่สองเราก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นเสบียงติดตัวเราไป อย่างที่สามอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลาน นะว่าได้ทำบุญในวันพระฉะนั้นทำบุญแล้วอย่าลืมเนาะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่ บางคนทำบุญแล้วเก็บไว้คนเดียว <laughs> บอกให้พ่อให้แม่ได้อนุโมทนาพ่อครับแม่ครับ วันนี้ผมโอนเงินไปทำบุญที่ศูนย์ตานังนะครับสองร้อยบาท เป็นค่าภัตตาหารเป็นค่าน้ำค่าไฟพ่ออนุโมทนาด้วยนะแม่อนุโมทนาด้วยนะ หรือว่า ลูกอนุโมทนาด้วยนะอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปัตตานุโมทนาใหม่นะโยมนะบุญที่สำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่าจะอนุโมทนาส่วนบุญยังไง ถ้าลูกได้ได้ศึกษาธรรมะก็จะว่าโอ้แม่ของเรา ได้ทำบุญแล้วเนี่ยบุญนี้ไม่ใช่ว่าได้แต่ชาตินี้อย่างเดียวนะ ต่อไปชาติหน้าแม่ก็จะได้บุญตรงนี้แหละเป็นเครื่องคุ้มครองเป็นเครื่องคุ้มกัน หรือว่าเป็นเครื่อง ชื่นอกชื่นใจก่อนที่เราจะตาย ว่าได้สร้างกุศลสร้างความดีให้กับบุคคลอื่น อันนี้แหละ ลูกหลานถ้าเข้าใจก็จะดีใจว่าเออฉะนั้น เราก็ต้องเติม ลูกหลานก็ต้องเติมทรัพย์นะเข้าไปในกระเป๋าของพ่อแม่ด้วยเนาะ ถ้าพ่อแม่เขาทำนะ ต้องให้ปัจจัยเขาทำบุญเออแม่พ่อ ลูกไม่ค่อยจะมีเวลานะทำงานอยู่เยอะ ฝากเงินไว้ด้วยนะแม่จะไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่แม่นะอันนี้เป็นต้น นอกจากเงินที่เราให้ประจำอยู่แล้วเนาะถ้าพ่อแม่ถ้ามีเงินอยู่ก็ให้ประจำเดือนอยู่แล้ว อันนี้เป็นเดือนพิเศษนะเห็นพ่อแม่ทำบุญเยอะนะทำบุญบ่อย พอการทำบุญอย่างเงี้ยเขาทำเองเขาก็ได้เองไม่ต้องรอให้ลูกหลานทำตอนที่พ่อแม่ตาย อันนี้เป็นส่วนที่ดีแต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่มีเงินไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าถ้าพ่อแม่ฉลาดนะ ให้ทานรักษาศีลให้ทานไม่ได้ก็รักษาศีล เจริญภาวนา แต่ส่วนมากมันยากอยู่นะศีลกับภาวนาเนี่ย แต่ว่าทานเนี่ยทำกันง่ายเหลือเกินนะ ฉะนั้นทำก็อย่าไปหวังอะไร ทำเพื่อสละความตระหนี่ในจิตของตัวเอง ทำเพื่อให้การบริจาคของเรานั้นเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นแก่วัดแก่วาแก่สถานที่ให้นึกอย่างนั้นนะ เอาละแค่นี้พอเนาะ พูดมากก็ พูดไปเรื่อยๆแหละนะ เทศพูดอย่างนี้มันมันดีกว่าการเทศเนาะเทศบางทีมันก็ไปไม่ถูกเนาะหมดข้อความก็หมดละ อันนี้นึกอะไรได้ก็พูดไปนะ จะฟังได้ง่ายกว่าก็คือเหมือนว่าคุยกับญาติโยม เมื่ออาจารย์ก็ทำความรู้สึกว่าเมื่อโยมมานั่งฟังในศาลานี่แหละนะก็นั่งคุยกันมาคุยตรงนั้นทีคนนี้ที ก็เรียกว่าเป็นโยคีทิพย์เป็นญาติโยมทิพย์ไม่มีจริงหรอก แต่ว่า สมัยที่มาปฏิบัติธรรมนะเราก็มองเห็นภาพอยู่ว่าคนนั่งนั่งตรงนี้คนนี้นั่งตรงโน้น ก็ทำให้บรรยากาศการพูดนะเหมือนกับไม่ได้พูดคนเดียวมันก็เรื่องมันไปเรื่อยๆ ถ้าพูดเป็นชั่วโมงอาจจะได้เป็นชั่วโมงนะ เอาละนะก็แค่นี้เนาะนะก็จบด้วย บทของหัวใจปฏิจจสมุปบาทในวันนี้นะ อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปสาธุสาธุสาธุ ก็ขอให้ญาติโยมที่จะไปทำงานนี้ก็ดีอยู่ที่บ้านก็ดีนะ ให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายมนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษา ใบหน้าผ่องใสจิตใจตั้งมั่นด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ